เบาะรถพี่เก่าแล้วใช่ไหม เปลี่ยนทั้งทีต้องไม่เหมือนใครดีกว่าไหมครับ ชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมทับเบาะเดิม ไม่ต้องรื้อเบาะ ไม่ต้องจ่ายเป็นหมื่น ก็ได้เบาะสไตล์นักแข่ง สปอร์ตสปอร์ต โอบกระชับตัวผู้ขับได้ดีเยี่ยม ตัวนี้เป็นหนัง พี ยู พรีเมียมนุ่มๆนะครับ ยิ่งใช้นานๆยิ่งสวย ที่สำคัญรุ่นนี้ built-in ที่พิงหลังมาด้วย นั่งสบายเลยครับ รุ่นนี้คุมเต็มรอบเบาะ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เหมือนเปลี่ยนเบาะใหม่มาเลย ที่สำคัญใช้ได้กับรถยนต์แทบทุกรุ่นครับ รถเก๋งกระบะสี่ประตู กระบะแคป หรือรถ เอส ยู วี ก็ใช้ได้ครับ พี่ใช้รถรุ่นไหนอยู่ทักมาสอบถามก่อนได้นะครับ อาทิตย์นี้มีโปรส่งฟรีอยู่ด้วยครับ
ดูสวยอะหลัง